เอาละครับ กราบสวัสดีพี่น้องพ้องปายนำกันทุกหมองบอนนะครับมื้อนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับกับทีมงานล่าปลาไหลนะครับ กับผมนะครับ Dj max มักม่วนนะครับมื้อนี้มาถ่ายทำนะครับ วิธีการล่าปลาไหลนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ แบบ จากทีมงานล่าสังหารนะครับกับตอนนี้กำลังสู้กันอยู่ครับ โอ้โหนะครับพี่น้องอาจจะงงนะครับ นี่คือการสู้กับปลาไหลนะครับ นี่คือภาพสดๆนะครับบ่ได้ทำแกงแต่อย่างใดนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ อาจจะมีการสู้กันเล็กน้อย อันนี้ลักษณะคาดว่านะครับ คือโตเกือบโลนะครับ เดี๋ยวได้แล้วนะครับ จะค่อยสู้สู้ไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ โอ้โหโอ้โห นะครับ นะครับ ฝีมือครับ ฝีมือล้วนๆเลย นี่ครับ ปลาไหลนะครับ หรือว่าเอียนบ้านเฮานะครับ ปลาถั่วเห็นบ่ นี่ครับ อุ้ย เรียบร้อยนะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ อันนี้สดๆเลยนะครับใหญ่ครับ เอานะครับ ได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกหูหนึ่งนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวมันเบิ่งอีกหูหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มีลักษณะสิมันนะครับ โอ้เดี๋ยวผมขามไปอีกก่อนเดี๋ยว โอ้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  นะครับ ตัวนี้ลักษณะว่าจะเป็น เอานะครับ ตัวแรกว่าท่านนี่ปล่อยเลยครับตัวแรกว่าท่านว่างเลยนะครับ ใจเย็นนะครับ พี่น้องของป่าอาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่คือวิธีการใส่ปลาไหลนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ ลักษณะมีการดึงสู่กันนะครับ เอานะครับตอนนี้กำลังสู่มืออยู่ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ฮึบ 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 มารอลุ้นกันนะครับ
โอ้หาเลย
ฮะ
พลอยเหรอ
ยึกยักยึกยัก
โอ้หาง
ใส่
น้ำขึ้นปวดๆอยู่ อยู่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 
อยู่บ่
อยู่มองท้ายน้ำไปนั่งคนน่ะเผื่อมบ๊อบๆนี่
เอานะครับ เดี๋ยวจะซอยนะครับซอยกันลักษณะว่าจะซอยกันก่อน
ขึ้นละขึ้นละ
เอาขึ้นแล้วนะครับ